จ้ามาเบิ่งมะขามจ้ามะขามพันธุ์สีทองเนาะประกายสีทอง นี่จ้างามๆเด้อจ้า แบบฟักยาว แบบยาวแบบยาวจ้ามะขามหวานประกายสีทองเด้อจ้าเด้อมะขามหวานจ้ามาเบิ่งมะขามจ้า งามๆหน่วยยาวๆใหญ่ๆนี่จ้า เต็มฟักจ้าเต็มฟัก โลละร้อยห้าสิบจ้าโลละร้อยห้าสิบเดี๋ยวแกะให้เบิ่งเด้อจ้า อืมจ้ะสวยสวย สวยทุกฝัก สวยทุกฝักจ้ามะขามมะขามจ้า สวยทุกฝักเด้อจ้าเดี๋ยวแกะให้เบิ่งอีกจ้า อืมจ้ะ งามงามจ้ะมะขามงามงาม หวานเอาไปกินกับข้าวเด้อจ้าเด้อมะขามจ้ะมะขาม มะขามงามงามจ้ามะขาม โลละร้อยห้าสิบจ้า แบบคอยาว คอยาว แบบสวยจ้าแบบคาดจ้าตัวนี้ มะขามเด้อจ้า มะขามปากกายทอง สีทองเด้อจ้า สวยสวยจ้าสวยสวยผล เนื้อเยอะๆเม็ดเล็กจ้า มะขามจ้า